ยศยุพรรณสวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องต้นช้อนเงินช้อนทองมาฝากนะคะ ต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลที่เสริมทางด้านการเงินเรียกทรัพย์ เงินทองไหลเข้าไม่ขาดนะคะ ใบของช้อนเงินช้อนทองจะมีลักษณะกลมสีเขียวเข้มค่ะ งอเข้ามาจะมีลักษณะคล้ายช้อนนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วก็ชอบแสงแดดนะคะ รดน้ำก็วันละครั้งนะคะ มีขนาดเล็กเหมาะกับการปลูกในพื้นที่ที่มีการใช้สอยจำกัดนะคะ ห้องเล็กๆ บ้านหลังเล็กๆ พื้นที่ที่ไม่มากนะคะ ปลูกได้สวยงามน่ารักอะค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ชอบแสงแดดจัดนะคะ หากมีแสงน้อยก็เจริญเติบโตไม่ได้ดีนะคะ ปลูกในดินหรือกระถางที่มีรูที่ก้นเพื่อช่วยในการระบายน้ำอะค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะคะ สูตร สิบห้า สิบห้า นะคะ วิธีการขยายพันธุ์ก็นิยมขยายพันธุ์แบบเสียบยอดกับต้นอื่นก็ได้นะคะ หรือจะปักชำกิ่งก็ได้ค่ะ มีความสุขในทุกๆวันและก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ